สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับคลิปนี้ครับมาลดราคาพิเศษครับ มีแม่ลูกสองโคมนะครับ เป็นงัวของบ่าวนัทนะครับบ้านหน้าแต่ตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับราคาเพิ่นกระส่งฟรีให้สองร้อยกิโลไปเลยพี่น้องเอ้ยแม่ลูกสองโคมนะครับพี่น้องเอ้าเบิ่งแต่ละชุดน้ำกันครับเบิ่งซื้อสองในสามก่อนนี่ครับ โคมที่หนึ่งครับเป็นงัวแม่ลูกลูกโตแม่นะครับ แม่ท้องสามเดือนกว่านะครับตัวท้องแล้ว ลูกกะหน้าหนาพี่น้องลูกสาวนะครับนี่พี่น้องเอ้ยแม่สูงร้อยสี่สิบสามบวกลบกับท้องกับเจ้า ซุปเปอร์แมนครับสามเดือนตัวท้องเรียบร้อยนะครับ โคมนี้นะครับบ่าวนัทเพิ่นเปิดราคาไว้นะครับ สี่หมื่นครับพี่น้อง สี่หมื่นต่อรองได้นะครับเนื้อหนังดีนะพี่น้องโคมนี้ อ้วนทั้งแม่อ้วนทั้งลูกครับ แม่สูงร้อยสี่สิบสามครับ เป็นงัวลูกที่สองยืนนะครับ ลูกวัยประมาณหนึ่งปีครับ แบบหนาที่ใหญ่ซ้ำแม่ละพี่น้อง แม่กระท้องแล้วนะครับกับเจ้าซุปเปอร์แมนครับ ตัวทองแล้ว วันที่ผสมสิบห้ามีไอ้สิบแปดมีนาหกแปดกำหนดคลอดยี่สิบแปดธันวาหกแปดครับ ช่วงเดือนธันวาคมอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง สี่หมื่นครับพี่น้อง แม่ลูกลูกตัวแม่ครับ นี่พี่น้องเอ้ย ราคาคุยกันได้เลยครับพี่น้องอ้วนนะครับตัวจริงอ้วนเด้อนางนาอ่างดึกทั้งแม่ทั้งลูกครับ นี่พี่น้องมึงฟังนี่ครับเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูก นะครับนมกะสีเต่านะครับ สี่หมื่นพี่น้องแม่สูงร้อยสี่สิบสามบวกลบครับ ตีเป็นโตก็ได้ครับพี่น้องแม่กับสองกลางๆนะครับลูกกับมือกลางๆนะครับ ตัวจริงอ้วนเด้อพี่น้องเด้อนะครับค่าทุกค่าทอนประกันให้สิบห้ามือนะครับทั้งสองตัวครับ ทองแม่เพิ่นกับประกันให้นะครับเรียบกว่าเท่ากับปกติดีนะครับ สี่หมื่น ซื้อสองในสามครับ ลูกเพิ่นนี่แข้งขาบักใหญ่พี่น้องแบบหนานะครับนี่ลูกสาวเพิ่น สนเข้าให้แล้วครับ นี่พี่น้องเบิ่ง ตัวจริงหนานะครับผมอยากให้เบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องอยู่บ้านหน้าแต่นะครับไปชมตัวจริงก็ได้ เป็นงัวหนังหนาอ่างลึกทั้งแม่ทั้งลูกครับที่สำคัญแม่กระทองแล้ว นะครับนี่ลูกอ้วนๆเลยครับ เป็นโคมแหลก นี่ครับ จมูกแม่กับสีดำบ่ฉีกครับคีบหูดำนะครับ ลูกลูกสาวมันพี่น้องมึง ความหนา อ่ะนี่ครับแม่ทองกับเจ้าซุปเปอร์แมน เอามาปลูกมาทายไว้เป็นย่านผม นะครับ สี่หมื่นครับ แม่ลูกลูกโตแม่แม่ท้องแล้วนะครับ ลูกสีซ้ำแม่แล้วพี่น้องเอ๋ยผู้เนื้อหนัง นะครับ เนื้อหนังดีทั้งแม่ทั้งลูกครับเป็นงัวลูกสองยืนนะครับ แม่กับประกันทองเด้อพี่น้องเด้อนะครับซื้อสองในสาม บ่าวนัทก็เปิดไปสี่หมื่นครับให้ราคาเท่าไรพี่น้องก็โทรมาสอบถามกับบ่าวนัทได้นะครับ เอา นะครับเดี๋ยวให้บ่าวนัทนะครับจูงยางให้เบิ่งครับสำหรับคมแรกนะครับไปแล้วพี่น้องไอ้พุ่นลูกเพิ่นบักนานะสิซ้ำแม่ลูกเพิ่น นะครับอ่ะต่อไปนะครับไปเบิ่งโคมที่สองครับ โคมที่สองนี่เป็นแม่หัวหลุนนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ แม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับลูกสาวเจ้าโกโก้นะครับ วัยสามเดือนกว่านะครับ งัวลูกแหลก โคมนี้นะครับเปิดราคาไว้ สองหมื่นสองพัน ครับ ราคาต่อรองได้นะครับพี่น้อง สองหมื่นสองพัน แม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับเป็นงัวลูกแหลกครับหัวหลุนเห็ดเขาครับพี่น้อง นะครับ เอาราคากับส่งฟรีให้สองร้อยโลคือเก่านะครับ ลูกสาวของเจ้าโกโก้นะครับนี่ ลูกสาวเจ้าโก้เกิดเดือน อ่ากำหนดคลอดกุมภาหกแปดพี่น้องนี่ครับสิบห้ากุมภาหกแปด ไว้ประมาณสามเดือนสามเดือนกว่า อ่ะแม่จมูกดำบ่สีบ่แหวงคลิปหูดำครับเป็นบรามันดุผสมครับหูมันเพียงปากพี่น้อง นะครับส่งฟรีกับสองร้อยโลคือเก่านะครับราคากับต่อรองได้คือเก่านะครับเศร้าสองพี่น้องสองหมื่นสองพัน นะครับสองหมื่นสองพัน ค่าทุกค่าทอนประกันให้สิบห้ามือคือกันนะครับ นี่ลูกสาวเพิ่น สิไปหาหมูนะครับก็เลยผูกเชือกไว้ เอามาถ่ายหลายโคมมือนี้ นมแม่กะทิเต่านะครับมีติงสองติงด้านหลังนะครับแต่ว่าหมอตัดออกให้แล้วนะครับพี่น้อง แม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ เราก่อนเปิดเซาซีบ่ได้ขายครับลดลงมาอีก สองพัน นะครับ เนี่ยผมมีติงนมสองติงนะครับแต่ว่าหมอหมอตัดออกให้แล้วนะครับแล้วก็แห้งแล้วดำๆแม่นว่าพี่น้องด้านหลังนมเพิ่นเครื่องดำพ่วงหางดำครับ โค้งใหญ่เด้อสูงร้อยสี่สิบเจ็ดพี่น้อง ห้องไว้เท่าสองนะครับสองหมื่นสองพัน นี่ครับใหญ่ได้อพี่น้องแม่เพิ่น สองหมื่นสองพันนะครับ ราคานี่คุยกันได้นะครับทั้งสองโคม นะครับ อ่ะสนใจชุดใดโคมใดนะครับโทรหาบ่าวนัทได้นะครับ พิกัดบ้านนาแต้นะครับตำบลนาแต้อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับดูกับเครื่องดำนะครับ นี่เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรนะครับ เฟซบุ๊ก เด้อพี่จ้าขึ้นให้ครับพี่น้อง มีมาแบ่งปันนะครับสองโคมนะครับซื้อสองในสามกับแม่หัวดุน กับลูกสาวของเจ้าโกโก้นี่ครับเอา นะครับเปิดไว้สี่หมื่นกับเปิดไว้ อ่าสองหมื่นสองพันครับราคานี่รวมส่ง สองร้อยกิโลทุกชุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับราคาก็ต่อรองได้ครับเอาเบิ่งบ่คักจังได๋พี่น้องกะ ขี่รถไปเบิ่งเพิ่นนะครับอ่ะเดี๋ยวยางโซ่จังหน่อยนะครับพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ